วันนี้นะคะเรามากินข้าวโพดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเขาบอกว่าไปใส่ไมโครเวฟได้ อันนั้นเรากินแบบสดอันนี้เราใคร
โอ้ยพอมันสุกแล้วมันก็หอมมากเลยค่ะทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวเอาพี่วิว
อืม
แต่ถ้าอบนานจะกลายเป็นป๊อปคอร์นนะคะ
อ่ะร้อนค่ะ อ่ะเอาซ่อมเอาซ่อมจิ้มให้ดู
ร้อน จิ้มนะคะ
ให้ดูเนื้อของมัน
ใช่
ว่ามันนุ่มมาก
นุ่มมากๆ อร่อยมากๆ
มันมันเหนียว
มันเหนียว
อยู่ไหน
นี่นะกล้องอยู่นี่
กล้องอยู่ไหน ดูนะคะ
ชิม
ลองไอ้ที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยลูก เนี่ยเนี่ย
นี่ กินนี่นะ
เป็นไง หวานกว่าเมื่อกี้ไหมคะ
หวานหอม อร่อย
อร่อยมากนะ
แค่สามสิบห้าบาท เขาบอกว่าหายากแต่ไม่
หายากมาก
แต่
ต้องไปดูแบบดีๆว่าเซเว่นไหนมีนะคะ สามสิบห้าบาทไปลองกัน
เดี๋ยวเราจะบอก นะคะว่าเซเว่นไหนมีเซเว่นที่ฉะเชิงเทราค่ะ
เขาบางคนเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก
อ่ะ โอ๊ย เผลอกัดลิ้น
โอ้โหดูดูดูความเด้งนะคะทุกคน
อื้อหือสีเหมือนมุกเลยทุกคนสีแบบมุกมุกอะทุกคนเห็นปะ
เอาไปเอาไปนี่
นี่สีเหมือนมุกมุกเลยนะคะ สีมุกไหมแม่
ใช่เหมือนไข่มุกเลยมันจะสีแบบ
ใช่ มุกมุก
สวยมาก
ใครไปหากินได้นะคะทุกคนที่เซเว่นนะใครจะสั่งก็ได้นะคะ
อยู่ใกล้บ้านเดี๋ยวนี้ก็เซเว่นมาส่งแล้วเนาะ
แต่
ต้องถามเขาก่อนว่ามีหรือเปล่า
<laughs>
โอเค ไปแล้วค่ะ
กินอีก
ไปแล้ว
บ๊ายบาย